ค่ะในช่วงปลายปีนี้นะคะ 14 ถึง 27 ธันวาคมนี้ค่ะ ทางสภากาชาดไทยก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ เที่ยวงานกาชาดออนไลน์กันอีกปีหนึ่งค่ะ
ครับ
ก็เป็นการเปิดประสบการณ์สนุกนะคะ สร้างความสุขในทุกมิติ และถึงแม้จะจัดแบบออนไลน์ แต่ความสนุกยังเหมือนเดิม ยังอยากจะเห็นรอยยิ้มกันอย่างเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งการจัดงานกาชาดนั้นก็มีประวัติการจัดงานมาอย่างยาวนานแล้วล่ะค่ะ ติดตามได้จากรายงานวันนี้ค่ะ
งานกาชาดนับเป็นอีกหนึ่งงานมหกรรมรื่นเริงการกุศลที่อยู่คู่สังคมไทยมาเกือบหนึ่งศตวรรษที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีการดำรงชีวิตในแต่ละยุคสมัยซึ่งได้นำเรื่องเล่าของแม่วาดผู้เล่าเรื่องงานกาชาดที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือรับเพื่อให้ของกองรายได้หรือสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยมาถ่ายทอดให้ผู้ชมได้รับชมกันตลอด 27 วัน งานกาชาดมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่พุทธศักราช 2465 สมัยนั้นถือเดือนเมษายนเป็นวันเถลิงศกขึ้นปีใหม่งานกาชาดครั้งแรกจึงคาบเกี่ยวปีระหว่างวันที่ 31 มีนาคม 2465 ถึง 8 เมษายน 2466 จัดณสนามหลวงระยะเวลา 9 วัน สมัยนั้นเรียกว่าการรับประชาสมาชิกพุทธศักราช 2466 ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเพราะสภากาชาดสยามจัดให้มีกระบวนแห่รถทั้งรถยนต์รถม้าและจักรยานแห่ไปตามถนนสายต่างๆแล้วไปจอดรวมกันที่ท้องสนามหลวงมีอนุสมาชิกนักเรียนลูกเสือเชิญชวนพบปะประชาชนมาร่วมเป็นสมาชิกเสียค่าบำรุงปีละ1 บาทครั้งนั้นมีผู้สมัครเป็นสมาชิกในกรุงเทพถึง 13,436 คนจึงนับว่างานแห่กาชาดนี้เป็นต้นกำเนิดของกาชาดก็ว่าได้ จากนิตยสารนิสิตนักศึกษาฉบับพิเศษวันกาชาดปี 2512 ปรากฏบทความเรื่องว่าวกาชาดบันทึกเรื่องการแข่งขันว่าวครั้งแรกในงานกาชาดพระยาภิรมย์ภักดีหรือบุญรอดเศรษฐบุตรเป็นนายสนามว่าวจัดการแข่งขันที่ท้องสนามหลวงมีการประกวดว่าวปักเป้าและว่าวจุฬามีผู้ร่วมแข่งขันเป็นจำนวนมากสามารถระดมทุนการแข่งขันว่าวครั้งนั้นได้ถึง 3,443 บาท 64 สตางค์มาจากค่าลงทะเบียนค่าขายน้ำค่านั่งดูว่าวค่าหาบของขายและจากผู้มีจิตศรัทธา พระยาภิรมย์ภักดีจึงนำเงินจำนวนดังกล่าวบริจาคให้สภากาชาดไทยเป็นทุนสำหรับซื้อเตียงคนไข้1เตียงราคา 3,000 บาทและให้จารึกที่เตียงว่าคณะกีฬาว่าวแข่งขันณท้องสนามหลวงพุทธศักราช 2467 และนำเงินที่เหลือให้กองอำนวยการจัดงานสภากาชาดเก็บไว้เป็นทุนในการจัดการแข่งขันว่าวในปีต่อไป นับเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันว่าวและการประกวดว่าวในงานกาชาดซึ่งคณะกรรมการจัดงานได้นำกิจกรรมการประกวดออกแบบว่าวกลับมามีชีวิตอีกครั้งในงานกาชาดประจำปี 2561 ณ สวนลุมพินีอีกด้วย